สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่สิริ วันนี้ก็จะพาเพื่อนมา ทำสวนลงสวนเนาะเพื่อจะมาใส่ปุ๋ยเนาะ ใส่ปุ๋ยเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเนาะของขี้วัวแล้วก็ปุ๋ยหมักใบไม้เพื่อบำรุงดูแลต้นมะเขือเนาะต้นมะเขือที่ พี่สิริได้ ลงปลูกไปเนาะเมื่อทำคลิปที่ EP ที่ผ่านมาอันนี้ก็น่าจะประมาณ3 สัปดาห์ก็เกือบจะ30 วันแล้วนะคะ วันนี้ พี่สิก็จะมาแชร์เนาะที่เราจะใส่ปุ๋ยให้เขาได้ ติดดอกออกผล จากที่พี่สิริเนาะได้ปลูกไปแล้ว นี่ ก็กำลังจะออกดอกเนาะเพื่อนๆเนาะ กำลังติดดอก นะคะ แต่คราวนี้ มีหญ้าเนาะมีหญ้าเยอะพี่สิริก็ จะเอาหญ้าเราก็ใส่ปุ๋ยลงไปเนาะจริงๆแล้วหญ้าเนี่ยมีความสำคัญนะเพื่อนความสำคัญในช่วงหน้าแล้งคือหญ้าเนี่ยเขาจะคุมดินให้ดินชุ่มชื้นนะคะให้ดินชุ่มชื้นไม่ดินจะได้ไม่แห้งเนาะอันนี้คือประโยชน์ที่มีหญ้านะคะแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือ อีกส่วนหนึ่งนะคะ ที่ ไม่ดีก็คือ เขาไปแย่งธาตุสารอาหารกับพืชผักเนาะแต่ว่าเราก็จะต้องเอาออกบ้างเนาะ เอาออก ให้มีพื้นที่ที่เขาได้ ต้นไม้ พืชผักให้ ได้สารอาหารนะคะเราก็ต้องเอา ออกเนาะเอาออกในส่วนที่เป็นบริเวณ ลำต้นของพืชเรานะ เนี่ยโคนต้นเนาะเอาออก นะแบบนี้เนาะ นี่ ก็ต้องเอาออก เห็นไหมคะถ้ามีหญ้ามันก็จะมีความชุ่มชื้นนั่นเพื่อนนะ ถ้าไม่มีหญ้าปกคลุม ดินก็จะแห้งนะเพื่อนนะ อันนี้ อ่ะ สิ่งนี้คือพี่สิจะมาแชร์เนาะว่า มีประโยชน์อย่างไรเนาะกับหญ้าที่คลุมดิน นะเพื่อให้ดินมีความชุ่มชื้นนะคะ จากที่พี่สิเอา วัชพืชเนาะเอาวัชพืชออกจาก ต้นไม้เนาะออกจากต้นไม้คราวนี้พี่สิจะพาเพื่อนมาดู อันนี้คือ ดินหมักปุ๋ยหมักใบไม้เนาะเป็นปุ๋ยหมักใบไม้กับขี้วัวที่พี่สิริได้ทำเอาไว้เมื่อEP ที่ผ่านมาเนาะเนี่ยก็ประมาณ 4-5 วันนะเนี่ยที่พี่สิริหมักเอาไว้ส่วนนี้พี่สิริจะเอาไปใส่ ไปบำรุงพืชผักที่อยู่ในสวนและต้นไม้ที่อยู่ในสวนนะคะ เพื่อให้เป็นอาหารของต้นไม้แล้วก็ พืชผลพืชผักที่อยู่ในสวนนะคะ ก็เป็นวิถีของ เกษตรบ้านๆเนาะ ที่พี่สิริได้ทำนะการหมักใบไม้การเก็บใบไม้นะคะที่เราเก็บเอาไว้ในสวนเรานะเนี่ยคือเป็นประโยชน์ทางนั้นนะคะเพื่อนเห็นไหมคะใบไม้ นี่ นะเนี่ยนี่ก็มี ขี้วัว เนาะขี้วัวที่ผสมอยู่ด้วยนะ แล้วก็ขี้วัวที่เขา เป็น ที่เขาตากมาเนาะพอเรามาหมักเขาก็จะเกิดการย่อยสลายแบบนี้ถ้าเราหมักไปนานกว่านี้เนาะใช้ระยะเวลาประมาณ30วันนะขี้วัวเหล่านี้มันก็จะเป็นอนุมูลเล็กๆนะเป็นธาตุอินทรีย์เล็กๆนะคะ อันนี้คืออาหารของพืชนะคะ เพราะฉะนั้น เพื่อนๆเนาะ ที่มีเศษใบไม้นะเศษใบไม้ ที่อยู่ใน บ้านของเพื่อนๆนะคะในสวนของเพื่อนๆนะเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่า อันนี้คือ การหมักใบไม้และขี้วัวเนาะ พร้อมกับ ความชื้นเขาสร้างเชื้อรา สร้างเชื้อราไตรโครเดอร์มานะ เพื่อนๆจะเห็นว่ามี สีเขียวๆขาวๆเนาะที่เกิดขึ้นกับขี้วัวแล้วก็ใบไม้นี่คือเป็น เชื้อราอย่างดีเนาะที่จะไปช่วยเพิ่มมวลจุลินทรีย์แล้วก็แร่ธาตุสารอาหารให้กับพืชนะคะเพื่อนๆจะเห็นว่าเป็นสีขาวๆและเขียวๆนี่คือไตรโครเดอร์มาจากธรรมชาติที่เขาสร้างขึ้นมานะคะโดยที่เราไม่ได้ ไปหาซื้อนะ เนี่ยคือเราสร้างสารอาหารแล้วก็เชื้อไตรโครเดอร์มาเพื่อไปเพิ่มนะเพื่อไปเพิ่ม ธาตุสารอาหารให้กับ พืชนะคะแล้วก็ไตรโครเดอร์มาตัวนี้ก็จะไปทำลายเชื้อราที่ ไป ทำลายพืชผลของเรานะคะ นี่ไตรโครเดอร์มาตัวนี้ไปสร้างมวลธาตุสารอาหารให้กับ พืชผักนะคะซึ่งเพื่อนๆเองนะ ที่ เป็นเกษตรและการปลูกนะท่านใดที่เข้ามารับชมแล้ว ก็เข้าไปดูนะวิธีการทำปุ๋ยหมักใบไม้ปุ๋ยหมักขี้วัว เพื่อสร้างธาตุสารอาหารนะแล้วก็ เป็นเชื้อไตรโครเดอร์มานะเชื้อราไตรโครเดอร์มาที่เราสร้างขึ้นมาจากธรรมชาตินะโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อ สารอาหารไตรโครเดอร์มาจาก เพจหลายๆเพจหรือว่าตาม ร้าน เกษตร ที่ขายปุ๋ยนะไตรโครเดอร์มาหรือขายปุ๋ยอินทรีย์หลายๆชนิดเราไม่ต้องไปหาซื้อนะเพื่อนเราทำเองได้นะเราทำเองได้นะคะนี่ สร้างขึ้นมาเองได้นะคะ จากธรรมชาติที่สร้างเอง พี่ศรีจะพามาดูเนาะจากที่เราพรวนดินนะคะเพื่อนพรวนดินให้กลบลงไป ในรากพืชที่โผล่ลงมาขึ้นมาไม่ใช่โผล่ลงมาโผล่ขึ้นมาเนาะเนี่ยกลบดินลงไปแบบนี้นะเพื่อนนี่ เราต้องพรวนดินนะพรวนดินเพื่อ เอาดินมากลบ เนาะ กลบที่รากพืชเสร็จแล้วก็นำ ปุ๋ยเนาะปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก เนาะไม่ว่าจะเป็นขี้วัวขี้ไก่ขี้แพะ ปุ๋ยหมักใบไม้นะที่เพื่อนๆมี ก็ใส่ลงไปเนาะเพื่อนเนาะนี่ใส่ลงไปแบบนี้ กลบ ลงไป นะ นี่ เพื่อที่อาหารของ ปุ๋ยหมักแล้วก็ ปุ๋ย ขี้วัวเนาะเพื่อจะได้ไปบำรุงต้นนะไปบำรุงต้น แล้วก็ จากเชื้อไตรโครเดอร์มาที่เรา ได้หมักเองสร้างเองเนาะจากขี้วัวแล้วก็ใบไม้นะคะ ก็ จะนำมาย่อยสลายธาตุอินทรีย์วัตถุ แล้วก็เป็นอาหารบำรุงพืชเนาะบำรุงพืชบำรุง ต้นไม้นะให้ออกดอกออกลูกออกผลให้เราได้เก็บกิน วันนี้พี่สิริก็พาเพื่อนมาแชร์นะคะ ด้วย วิธีที่เราจะดูแล พืชผักเนาะแล้วก็ ต้นไม้นะที่อยู่ใน ไร่สวนของเราที่จะทำให้ออกดอกออกผลให้เราได้เก็บกินในช่วงหน้าแล้งนะคะและปุ๋ยเนาะปุ๋ยจากธรรมชาติแล้วก็เป็นปุ๋ยที่เราสามารถที่จะ ทำขึ้นมาใช้เองนะด้วยปุ๋ยอินทรีย์เนาะแล้วก็เชื้อราของไตรโคเดอร์มาที่เราสามารถที่จะทำขึ้นมาหมักขึ้นมา ให้ มีไตรโคเดอร์มาจากธรรมชาติที่เราสามารถจะนำมา เป็น ธาตุสารอาหารให้กับพืชนะซึ่งเชื้อราไตรโคเดอร์มาที่เราได้จากเชื้อราจากธรรมชาติที่สร้างขึ้นมาเองเนี่ยจะเป็นไตรโคเดอร์มาที่อย่างดีนะเป็นชนิดที่ดีที่จะทำการ ย่อยสลายมวลธาตุสารอินทรีย์และเพิ่มการ สร้างสารอาหารในดินและสร้างสารอาหารให้กับพืชนะคะที่จะทำให้พืชมีความสมบูรณ์แล้วก็เป็นเชื้อไตรโคเดอร์มาที่สามารถป้องกันการเกิด เชื้อราและแบคทีเรียในดินที่จะทำให้เป็นพืชที่ส่งผลให้เป็นพืชรากเน่าเนาะทำให้รากหงิกงอเนี่ยอันนี้คือไตรโคเดอร์มาที่เราได้จากเชื้อราจากธรรมชาตินี่คือจะสร้างให้พืชผลในสวนของเราเนี่ยนะคะเกิดความเจริญงอกงามได้เติบโตได้ ในเร็ววันเนาะในเร็ววันที่เราจะได้เก็บเกี่ยวผลนะคะโดยเฉพาะที่สวนของพี่สิรินะคะคือเราดิน ดินและธรรมชาติน้ำที่เราเป็นอยู่ในสวนบ้านพี่สิริเนี่ยคือเราจะปลอดสารพิษเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีแล้วก็ไม่ได้ใช้สารพิษเคมีที่มาฉีดพ่นมวลแมลงนะศัตรูพืชที่อยู่ในสวนเราใช้ สิ่งที่เป็นธรรมชาติเกื้อกูลและบำบัดกันนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนพี่สิริเองก็พาเพื่อนมาแชร์วิถีบ้านๆเกษตรบ้านๆของพี่สิรินะคะท่านเพื่อนเข้ามารับชมแล้วชอบก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะคะ